ว่าผมอ่าผมว่ามันเขาแถวเอายาเบาหวานมาสนอกมันก็แถวยาวสับลาบโอ้ยครับครับสาธุสาธุครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีแบบด่วนๆครับ
เออ
โอ้มื้อนี้อบอุ่นพี่น้อง
ใน
ห้านมิกเขา ตั้ง
แม่
อยู่หน้าห้านเลย
ทำทำมันจะแม่นกับจุกจุกนี่แหละเพราะว่าถุงครับผมเตรียมไว้อยู่ในรถอยู่แล้ว
ติดหอละครั้งพี่น้อง
ครับโอ้ยเป็นตาแสบครับขอโมทนาบุญครับกับคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ถ้าที่ไปอยู่ข้างหลังก็ เหลียวบ่เห็นเวที
ครับเป็นมาเรียนเรื่องท่านนะครับ
ที่เอามาอยู่ข้างหน้า
อ่าเป็นเรื่องท่าน
กะห่างเวทีสิบสองสิบสามเมตรนี่มันก็จิ
เดี๋ยวผมเป็นเขาแถว
นั่นจ้อพอดีแหละ
ครับตกใจเนาะว่ามันเขาไปเอายาเบาหวานอยู่
ครับ ก็เลยได้ออกมาเป็นประมาณนี้พี่น้อง
ครับโอ้ยเป็นตาแสบเนาะเนี่ยเนาะโอ้ยคุณตาก็จะมันยิ้มแย้มครับจะมันอิ่มบุญแห้งครับอ่า
โอ้เลยประธานได้ไป จกให้น้ำเพิ่นเลยเนี่ย
ถ้าผลว่ามันไกลตีกันครับทั้งอันทั้งสิ้นสี่ โอ้เจือใจแห้ง
ภาค เป็น
เออ
ที่เอาคนภาคเรือมาเป็นกรรมการ
ผมว่ามันไกลตีกัน ครับทั้งอ่า บุรพกรกับบุรพกรทั้งตชดสองสองห้าครับตชดครับมาซอยกับเป็นวิธี กรกับเชิญชวนกับพี่น้องสาธุชนครับเข้ารวมกับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งความบังเอิญพี่น้อง
สองสามที่กับรางวัลการกุศลครับ
บังเอิญมองใดว่าที่เมื่อเนี่ยฟุก
ใช้ยี่สิบบาทครับ
ฟุกมองใด
อันนี้เงินสองบาทอันนี้เงินเก้าบาทกระทบได้ครับครับเก้าบาทก็ยี่สิบแบบเดียวกัน ไม่ใช่ที่ไหนหรอกครับ
อันนี้ก็ต้องเอา บันไดมาเกาะนี่ครับ ให้น้องๆแดนเซอร์แล่นขึ้นทั้งพี่ ครับ อยู่กันใหญ่ทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยครับเมื่อไหร่ โอ้เดี๋ยวรอดไปทั้งพี่ดีกว่า ตั้งเวทีฟุกมองได้ไว้ได้เมื่อไหร่ เออเออ ตอนแรกเพิ่นที่ให้ถอยมาให้ติดนี่ครับ เพราะว่ารถเครื่องปั่นเดี่ยวเขาไปไว้อย่างไหนอยากให้มีพื้นที่เบื้องหลายๆ ผมรถฟ้อหน้าสองข้างแล้ว ข้างที่อยู่ติดลำโพงน่ะมองทางน้ำอยู่นะพี่น้องผมรถออก เพื่ออีได้เอาขยับรถ ให้ชิดเวทีตั้งคือจังหมอชิดนะครับ รถสองข้างได้เพิ่มอีกสองเมตรสี่สิบ แต่เข่าบ่ได้คือเก่าพี่น้อง เข้ามาบ่ได้ติดยังวะเด้ ครับ นี่เองครับ ต้นเหตุ <laughs> สามนิ้วพอดีพี่น้อง ฟุก <laughs> ฟุกขนาดครับ นี่ครับ คือตัวปัญหาของเขา นี่ก็ต้องตั้งยุงนาครับ แต่มื้อนี้สถานที่ที่ว่าคับแคบเลยกะ ก็บ่ปานใดครับพี่น้อง พี่น้องก็ที่พอเบิ่งได้อยู่โซนนี้แล้วก็ไปฮอดใต้ต้นไม้พุ่นละครับ ใต้ต้นไม้ไปฮอดศาลาไปนั่น เพราะว่ามันมันก็ได้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะหม้องนี้ก็ได้ฮอดในโบสถ์อยู่น้อยหนึ่งครับ ที่เหลือก็เปลี่ยนกันเข้ามาเบิ่งเนี่ยวัยรุ่นก็ถ้ามาเปลี่ยนผู้เฒ่ารอบดึกเอาก็ได้ครับ ถ้าเว้นไก่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเบิ่งตลก จากน้อยก่อน ครับ วัยรุ่นก็ถามมาช่วงเต้ยรถครับ เออ ไปด้วยกัน ฮะ กินข้าว ตำส้มเดี๋ยว โอ้ คือว่าอยู่ได้เป็นอาทิตย์พูน โอ้ ตายทันวะ
นะครับออนซ่อนน้ำเพิ่นใส่ชุดไทยนะครับ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับบุญเดือนปีนะครับปีนี้นะครับ
รถครับรถ ลิฟต์กับรถ ขนก็ได้มาอยู่ใต้หลังคาพี่น้อง โอ้ซ้ำมุมสูงละคันสั้นนะครับรถบัสกับแบบครับจอดอยู่เลาะเม้นไป โบสถ์คนใหญ่ขนาดพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเขาครับทะเลสาบอันเนี้ยคือเขาครับพี่
โอ้โห นะครับเครื่องสูบน้ำเอาไว้แล้วสองเครื่องพุ่นนะมันยงนั่งล่ำโอ้ยจะเป็นงานคนซ่อนขาไปเลยพี่น้อง
ย่างไปหาเบิ่งกับข้าวครัวก่อนพี่น้อง มีอันใดกินได้เนี่ย บ่ทันได้กินข้าวเว้นกันเลยครับ มาฮอดก็ กว่าที่ ตกลงกับคณะกรรมการได้ครับ ว่าที่เอาจั่งใดแท้เรายอมเสียสละพื้นที่การเบิ่ง เพื่อให้ตั้งให้เต็มรูปแบบ เพราะว่าป๋ายุทธก็ บ่อยากให้ลดรูปครับบอสโจก็ เน้นว่าจั่งใดต้องลงให้ได้ อ้ายห้ามลด เวทีหรืออิหยังถ้า มันบ่ที่สุดอีหลีครับ ฮ้วย ไปทางใดล่ะรถครัว คือบ่เห็น โอ้ สวนป่าอย่างดีเลย เห็นแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ กินข้าวเว้นก่อนวันเนี่ยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ